นี่ก็เป็นช้างจากบ้านตระกูลแสนของพระครูอ๊อดนะคะที่ได้มีการขนเสบียงถุงยังชีพไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะท่ามกลางความทุกข์แต่ก็มีรอยยิ้มเพราะความน่ารักของช้างทั้งสี่เชือกที่มีน้ำใจเข้าช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศขณะช้างพายวาเลนไทน์และพังฟ้าใสนะคะช้างจากบ้านพักช้างตระกูลแสนดูช้างดูดอยพร้อมควานช้างที่อยู่ในความดูแลของพระครูอ๊อดวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและกู้ภัยมูลนิธิอมรินทร์ใต้กู้ภัยสยามนนทบุรีได้ลงพื้นที่แจกถุงยางชีพข้าวกล่องน้ำดื่มให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะที่บ้านแสนหลวงหมู่สามตำบลยางเนิ้งอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่ระดับบนพื้นถนนนะคะสูงประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะและน้ำนะคะก็ยังไหลเชี่ยวรถเข้าลำบากค่ะซึ่งเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะโดยเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะทางพระครูอ๊อดค่ะก็ได้ส่งช้างพายคุณแสนและพายแสนทัพพร้อมกับควานคู่ใจเข้าไปเดินแจกถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่ติดอยู่ในบ้านออกไปไหนไม่ได้ค่ะเนื่องจากเป็นจุดที่รถบรรทุกก็ไม่สามารถเข้าได้แต่ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีพละกำลังในการเดินฝ่ากระแสน้ำได้จึงได้ให้ช้างนะคะแบกสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งรวมไปถึงข้าวกล่องไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ค่ะซึ่งก็มีแฟนคลับนะคะออกมารับถุงยังชีพพร้อมรอยยิ้มและก็มอบรางวัลเป็นกล้วยให้กับช้างพายทั้งสองเชือกด้วยค่ะโดยพระครูอ๊อดนะคะก็บอกว่าวัตถุประสงค์ของการนำช้างช่วยมาแจกจ่ายสิ่งของจำเป็นน้ำดื่มข้าวนอกจากชาวบ้านจะได้อิ่มท้องแล้วนะคะก็เชื่อว่าช้างก็จะช่วยสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับชาวบ้านได้ในยามวิกฤตน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ ซึ่งตลอดเส้นทางที่พายวาเลนไทน์และพังฟ้าใสลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพนะคะก็ได้มีผู้ประสบภัยที่เป็นแฟนคลับออกมารอรับถุงยังชีพข้าวกล่องเป็นจำนวนมากค่ะพร้อมกับให้รางวัลเป็นกล้วยรวมถึงขอถ่ายรูปร่วมกับช้างโดยเฉพาะที่ศูนย์อพยพผู้ประสบภัยนะคะที่มาอาศัยอยู่วัดศรีโพธารามเพราะน้ำยังท่วมบ้านสูงกว่าหนึ่งเมตรค่ะก็ได้ออกมาถ่ายรูปและสัมผัสช้างทั้งสองเชือกด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มหลังจากที่ระทมกับน้ำท่วมมาตลอด สามถึงสี่ วันค่ะ หลังจากที่พายวาเลนไทน์และพังฟ้าใสนะคะแจกถุงยังชีพเสร็จสิ้นก็ได้โชว์ความสามารถทั้งท่านั่งชูงวงยกงวงบ๊ายบายอาปากยิ้มก็ได้สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับเหล่าแฟนคลับที่มีทั้งผู้สูงอายุรวมถึงน้องๆเด็กๆที่ต่างมารอถ่ายรูปกับน้องช้างก่อนที่จะก้มกราบพระครูอ๊อดนะคะที่ได้ช่วยเหลือในยามที่กำลังเผชิญกับน้ำท่วมหนักค่ะ น่ารักและใจดีขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมช้างถึงมีแฟนคลับมากมายขนาดนี้ โดยพระครูอ๊อดนะคะก็ได้บอกว่าการที่ได้ให้ช้างมาทำกิจกรรมเช่นนี้ ก็เหมือนกับการฝึกให้ช้างเป็นช้างช่วยเหลือสังคม เพราะการทำงานจิตอาสาถือเป็นการใช้ช้างให้เกิดประโยชน์ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในเวลาวิกฤตเช่นนี้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ